ส่องปฏิกิริยาเพื่อนร่วมทีม วิภาวี สโมสรในลีกเกาหลีหลังลอง ยาดมหงไทย พามาดูปฏิกิริยาเพื่อนทีมลูกยางเกาหลีใต้ของ วิภาวีสีทอง นักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยหลังได้ลอง ยาดมหงไทย วันที่ 14 ตุลาคม 2566 ความเคลื่อนไหวก่อนการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงโคโววีลีกเกาหลีฤดูกาล 2023-24 มีทีมเข้าแข่งขันทั้งหมด 7 ทีมจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 14 ตุลาคม 2023 เมษายน 2024 ฤดูกาลนี้มี 3 สตาร์วอลเลย์บอลหญิงไทยเตรียมลงเล่นในโควต้าเอเชียประกอบด้วยพรพันธ์เกิดปราด IBK อันโทส วิภาวีสีทอง ฮุนไดฮิลสเตรท และธนัชชาสุขสด ไหพาด อย่างไรก็ตาม YouTube ของฮุนไดฮิลสเตรทได้โพสต์วิดีโอเบื้องหลังก่อนการแถลงข่าวมียังฮโยจิน ล่ามชวยุนจี และเลทิเทียฟโมมาบาโซโกบีหลังชาวแคเมรูนนั่งพูดคุยอยู่ที่โต๊ะก่อนที่วิภาวีจะนำเอาญาติมหงไทยให้ทั้งสามได้ลองดมปฏิกิริยาจะเป็นอย่างไรไปลองชม